สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเลงเข็มนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วิดีโอคลิปนี้เอ่ออยากจะมาแนะนำเสื้อถักสำหรับมือใหม่ นะคะ เสื้อถักสำหรับมือใหม่เลยเนาะ คนที่เริ่มหัดถักนะคะ อันนี้จะเป็นลายง่ายๆสำหรับมือใหม่ มันจะเป็นลายในตัว ถักจากบนนะคะ เราจะถักจากด้านบนเนี่ยลงมาด้านล่าง ลักษณะของการถักเสื้อมันจะมีหลายแบบเนาะ มันจะมีถักจากบนลงล่าง ถักจากล่างขึ้นบน ถักต่อดอกนะคะ ถักแยกชิ้น แต่ที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เลย ก็จะเป็นถักจากบนลงล่าง เพราะลักษณะของลายนะคะ ลักษณะของลายเนี่ยมันจะมีแยกในตัวเห็นไหม มันจะมีขยายในตัว นะคะ ถ้าถักแบบนี้เริ่มเริ่มเริ่มแรกเราถักแบบนี้นะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะไม่สับสน เราจะสนุกกับการถัก ฉะนั้นการที่จะหาลายหรือหาแบบเริ่มต้นในการถักก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่ทำให้เราไม่ท้อนะคะ อันนี้จะเป็นลายง่ายๆ มองเห็นไหม นะคะ ลายนี้กับลายนี้กับลายนี้อีกลายหนึ่งเดี๋ยวครูหยิบให้ดูนะ สีเขียวอีกแล้ว อ่ะ นะคะ ลายนี้อ่ะอันนี้จะมองเห็นชัดกว่า ลายนี้นะคะ ลายนี้กับลายนี้จะมีลักษณะคล้ายกัน ไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันจะเป็นลักษณะของการทำอีกแบบหนึ่ง ตรงแถวนี้ อันนี้แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สามนะคะ แถวที่สามเนี่ยมันจะทำ มันจะทำอีกแบบหนึ่ง ลายนี้ ลายนี้ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน อ่ะ เห็นไหม นะคะ ลักษณะของงาน มันจะแยก ในตัว มันจะขยายลายในตัว อันนี้แนะนำนะ แนะนำ สำหรับ มือใหม่ นะคะ อันนี้จะเป็นด้ายเส้นใหญ่ค่อนข้างใหญ่หน่อย อันนี้ก็จะเป็นด้ายเส้นเล็ก นะคะ ซึ่งก็บอกแล้วว่า ด้ายถักเนี่ยมันจะมีอยู่หลายแบบมาก มันจะมี summer มันจะมีเลยอน เราจะใช้ไหมพรมถักก็ได้นะคะ ให้เป็นเสื้ออุ่นหน่อยๆ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนแต่อยากถักนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ ไหมที่มีมีขนาดใหญ่หน่อย ก็ประมาณเบอร์ยี่สิบหรือเบอร์ยี่สิบอ้วน หรือไม่งั้นอาจใช้ไหมพรมก็ได้ จะลองใช้ไหมพรมดูก็ได้นะคะ ลักษณะของ งานแบบนี้ ถ้าถามว่าเอ่อรอบอกเท่านั้นเท่านี้จะขึ้นต้นได้กี่โซ่ ครูบอกแล้วนะคะว่าเอ่อรอบอกเนี่ยมันอยู่ที่การรวบแขนเนาะเราก็จะถักขยายไปเรื่อยๆแล้วเรามารับว่าวัดรอบวงแขนเราว่าเอ่อได้รอบวงแขนไหมถ้าได้รอบวงแขนแล้วเราก็รวบแขนนะคะเมื่อรวบแขนแล้วเรามาวัดรอบอกว่าได้ไหม พอวัดรอบอกแล้วมันขาดนะคะเราก็เพิ่มดอกเพิ่มลายใต้วงแขน นะคะ ลองหาลายง่ายๆถักดูสำหรับมือใหม่ที่เอ่ออยากจะเริ่มหัดถักนะคะ อ่ะอันนี้เป็นไหมค่อนข้างเส้นใหญ่หน่อย มีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะถ้าอันไหนครูตอบได้ครูก็จะมาทำเป็นวิดีโอตอบ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ